หมดก่อนเดี๋ยวจะหาว่าน้องไม่บอกนะพี่นะ เข้ามา เก้า คันที่เหลือแค่ สอง คันสุดท้ายครับ กับ Ford Ranger ป้ายแดงพี่เอามาลดราคารถปี สองพันยี่สิบสอง เดินเข้าโชว์รูมพี่ หกแสนหกหมื่นสองพัน บาท วันนี้ผมเอามาจัดโปรโมชั่นเหลือเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อนเท่าไหร่ ผ่อนแค่ แปดพันห้าร้อย พี่ ออกรถไม่ต้องดาว มาดูรถก่อนพี่ สอง คันสุดท้ายนะ บอกเลยว่า ไปแล้วหมดแล้วหมดเลยนะครับพี่นะ เดี๋ยวจะหาว่าน้องไม่บอกนะ รถมือหนึ่งพี่นะ สภาพพาดูไปแล้วแหละรอบหนึ่งนะ แต่มันเหลือสองคันสุดท้ายพี่นะ นี่ป้ายแดงเลยพี่ เบาะยังไม่แกะครับ นะ ใครที่กำลังหารถใช้งานอยู่พี่ อย่าพลาดเด็ดขาดนะพี่นะ ออกรถฟรีดาวน์แบบไม่ต้องดาวน์ครับ เกียร์ธรรมดาพี่ หก สปีดครับนะ เป็นตัว สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ครับ รถใหม่การันตีศูนย์ให้ไปเลยพี่ สี่ ปีเต็มครับนะ ใครที่หารถใช้งานอยู่อย่าพลาดคลิปนี้พี่นะ ราคานี้เป็นราคาป้ายแดงไม่มีบวกแวตเพิ่มนะพี่นะ ปกติรถมือสองจะมีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ ราคานี้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน รวมแวตแล้วเรียบร้อยพี่ ผ่อนแค่ แปดพันห้าร้อย พี่ อ่ะ สองสีครับ สีขาวนี่เลยสภาพใหม่ๆพี่นะครับ เข้ามาสีละสามคันพี่ แต่สีดำไปหมดแล้วพี่นะ สีขาวไปสอง สีเทาไปสองครับ เหลืออย่างละคันพี่ หมดแล้วหมดเลยพี่นะ ล็อตนี้น้องหามาได้เท่านี้แหละพี่นะ นี่คือรถมือหนึ่งพี่ อ่ะ ดูล้อแม็กสักหน่อยครับ สีขาวแม็กดำนะ ตัดกันได้สวยครับ หรือจะชอบ สีเทานะ แม็กเป็นสีเงิน หรือถ้าชอบสีเทาแต่แม็กดำน้องสลับให้ได้พี่นะ ชอบแม็กไหนว่ามา มาก่อนได้ก่อน เพราะเหลือแค่สองคันเท่านั้นครับ ย้ำอีกครั้งครับ นี่คือ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เดินเข้าโชว์รูม หกแสนหกหมื่นสองพัน บาท เดินมาหาผมวันนี้ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ ผมจัดไฟแนนซ์ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อนแค่ แปดพันห้าร้อย พี่ด่วนครับ สนใจติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก สี่ เจ็ด หก สี่ หมดแล้วหมดเลย อย่าหาว่าน้องไม่บอก วันนี้ไปแล้วพี่ สวัสดีครับ